สวัสดีครับลูกหมี
สวัสดีค่ะทุกคน
ได้ข่าวว่ามีทริปไปเที่ยวเหรอฮะ
จะชวนทุกคนไปเที่ยวทริปสองสมุทรค่ะ เป็นทริปที่ Power Station พระรามเก้าร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ โดยที่ลูกหมีจะเป็น marshal แล้วก็เป็น leader ในการดูแลทุกคนด้วยตัวเองค่ะ ก็อย่างแรกเลยลูกค้าที่ลงทะเบียนจะได้เสื้อคนละหนึ่งตัวที่เป็นโลโก้ Power แล้วก็สองสมุทรคือสมุทรสงครามกับสมุทรสาครค่ะ
เสื้อฟรีเลยไหมเอ่ย
ฟรีเลยอยู่ในทริป
โอ้โหเสื้อสวยด้วย
อ่า ต้องบอกว่าทริปนี้ค่าใช้จ่าย หัวละ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย จะได้อาหารห้ามื้อ ได้ที่พัก แล้วก็ได้เสื้อ แล้วก็ได้แก้วเก็บความเย็นที่เป็นเลเซอร์ทริปโดย โดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
เช้ามาเราจะไปเจอที่อเมซอนมหาชัย อเมซอนมหาชัยเนี่ยเราก็จะมีกาแฟแล้วก็แซนด์วิชมื้อแรกเลยค่ะ
อืม
ลงทะเบียนรับเสื้อแล้วก็รับแก้วเก็บความเย็นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปกันต่อที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครค่ะ ในที่นี้กรมประมงเขาจะเตรียมพันธุ์ปลาไว้ให้เรา เป็นถุงใหญ่ๆคนละถุงถุงละร้อยตัวค่ะ
โอ้ได้ปล่อยปลาด้วยเหรอ
ได้ปล่อยปลาปล่อยกุ้งค่ะ
โอ
เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเรามี
้
ปลาหมอคางดำเนาะ
เออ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 
ทำลายสัตว์น้ำไปเยอะมาก วันนี้เราจะทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้วยการ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาปล่อยกุ้งคืนสู่ธรรมชาติค่ะน่ะโดยที่กรมประมงเขาเตรียมให้เราเดี๋ยวเราก็จะไปรับถุงปลาอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ถ่ายรูปหมู่กัน
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยปลา นี่ เท เทลงไปในสไลเดอร์นี้
โอ้โห
กรมประมงเขาเตรียมให้เรา
เตรียมไปแล้วแล้ว
อ่า ต้องบอกว่าทริปนี้ต้องให้เครดิตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมประมงนะคะ
โอ้โหครับดี
เตรียมพันธุ์ปลาไว้ให้เรา เสร็จแล้วเราจะไปศาลพระ หยกขาวที่มหาชัยนั่นแหละค่ะ เป็นศาลศาลใหม่ มีพระพุทธรูป ขาวองค์ใหญ่ มีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพันมือ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ รับประทานอาหารอยู่ในคาเฟ่พระหยกขาวนี้เป็นข้าวเที่ยง อ่ะ พอข้าวเที่ยงเสร็จ เราจะไปวัดช่องลมค่ะ เราจะไปที่โดมนี้เพื่อจะจอดฮาร์เลย์จอดรถทุกคนไว้ในในที่ร่ม
อือหือ
แล้วเราจะเดินทางด้วยรถรางหรือรถสามล้อในการเที่ยวท้องถิ่น จะมี street art ค่ะ อันเนี้ยการท่องเที่ยวเขาอยากให้เราไปใช้เงินกับชาวบ้านนิดนึง เราไปเที่ยวท้องถิ่นเนี่ยเราก็อาจจะไปซื้อของฝากเป็นพวกอาหารทะเลแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไปชม street art ไปถ่ายรูปกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะเดินทางไปที่โรงแรมค่ะ โรงแรมเกรซอัมพวา โรงแรมเกรซอัมพวาเนี่ยทุกห้องที่จองไว้เป็นริมน้ำนะคะ อยู่ติดริมน้ำหมดเลยทุกห้อง
อืม
ถ้าเรา walk in ไปจองโรงแรมเองเนี่ยคืนละพันเจ็ด แต่เนี่ย ทุกอย่างนี้รวมอยู่ในในนั้นแล้ว นี่มีสระว่ายน้ำด้วย
โอ้สระว่ายน้ำไม่เล่นด้วย
มีสระว่ายน้ำแล้วก็ทุกห้องมีอ่างจากุชิค่ะ
โอ
อ่าอยู่ในห้องเลย
้
พอขับเข้าไปในโรงแรมแล้ว ทุกคนจะเข้าไปจอดรถตรงที่จอดรถนี้ได้เลย จอดรถแล้วเดินขึ้นห้องได้เลย เพราะว่าบ้านหลังนึงอะค่ะ คือมีสองห้องห้องล่างกับห้องบน
อือฮึ
ห้องใหญ่มาก วิวดีติดริมน้ำทุกห้องค่ะ นอนแบบ วี ไอ พี เสร็จแล้วเราจะไปที่รอสองกันค่ะ อนุสรณ์สถานรอสอง อนุสรณ์สถานรอสองเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนชุดไทย ถ่ายรูปกัน แต่เราจะออกไปตอนเย็นหน่อยนะคะ ตอนบ่ายๆก็ลูกค้าทุกคนพักผ่อนที่โรงแรมแช่อ่างกันได้ตามสบายก่อน ตอนเย็นเราไปแต่งตัวชุดไทยเสร็จแล้วเราจะมาเดินถ่ายรูป แล้วก็เอารถฮาร์เลย์เข้าไปถ่ายรูปได้เลยค่ะในอุทยานรอสอง ซึ่งคนทั่วไปจะไม่ได้เอารถเข้าไป
อืม
อาจจะเป็นแค่พวกเราที่ได้เข้าไป แล้วเราก็จะกินข้าวเย็นกันที่นั่น โดยอาหารเป็นอาหารชาววังนะคะ แล้วก็มีเด็กๆมาแสดงโขน ให้เราได้ชมกันค่ะ เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเขตของอัมพวา ต่อไปพออาหารเย็นจบแล้วนะ อาหารสามมื้อหนึ่งวัน ลูกค้าสามารถกลับมานั่งริมน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำแข็งกับเตรียมน้ำเปล่าไว้ให้ ลูกค้าอยากดื่มอะไรก็เตรียมกันมาเองได้เลยอันนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามา เรามีอาหารเช้าโรงแรม แล้วก็ต้องมีพระบิณฑบาตโดยเรือ พายเรือมา ลูกค้าสามารถตื่นเช้ามาใส่บาตรได้เลยค่ะ เราจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรให้ลงทะเบียนไว้ก่อนว่าประสงค์จะตื่นเช้า เสร็จแล้ว สิบเอ็ดโมงเราจะเดินทางไปสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เราจะทำกิจกรรมผ้ามัดย้อม ในผ้ามัดย้อมเนี่ยก็จะมีเย็บติดเอ่อโลโก้ Power กับโลโก้ททท.ร่วมกันไว้ ลูกค้านำกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกได้เลยทำเอง แล้วก็นำกลับบ้านไปเองได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ แล้วเราก็จะจบทริปแยกย้ายกันค่ะ ทริปนี้เราจะได้รูปสวยๆ ทั้งรูปปล่อยปลา แล้วก็รูปใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับฮาร์เลย์ค่ะ โดยที่เราจะมีช่างภาพให้ด้วยค่ะ
สนใจทริปติดต่อที่ลูกหมีได้เลยใช่ไหมครับ
ติดต่อได้เลยแล้วด่วนนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกหมีจะต้องเตรียมเสื้อให้ทุกคน
อืมมีเสื้อด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ด่วน
สองวันหนึ่งคืนอาหารห้ามื้อ รวมปลา แก้ว แล้วก็ทุกอย่างและชุดไทยสถานที่เตรียมไว้ให้หมดทุกอย่าง
อืม
ถ้าลูกค้ามีผู้ติดตาม ผู้ติดตามจ่ายเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ก็คือห้องนึงอ่ะลูกค้าจะนอนสองคน ถ้าเป็นคนขี่สองคนเนาะแต่ถ้าเป็นคนขี่หนึ่งคนแล้วก็ภรรยาหนึ่งคนผู้ติดตาม
นะ
ภรรยาจ่ายเพิ่มแค่พันห้าค่ะ
อืม
ถ้ามาสองคนก็เสียแค่สี่พันหรือถ้ามาคนเดียวแต่อยากนอนคนเดียว จ่ายเพิ่มหนึ่งพันจะได้ห้องเดี่ยวไปเลยค่ะ ไม่ต้องนอนคู่กับใคร แจ้งลูกหมีล่วงหน้านิดเดียวค่ะ
ครับ
อยากให้มากันเยอะๆนะคะทริปสองสมุทรนะคะ ย้ำนะคะทริปสองสมุทรนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ แต่เราจะปิดรับลงทะเบียนก่อนวันที่ สิบ นะคะ วันที่ สิบ เท่านั้นนะคะ ลงทะเบียน ขอบคุณมากค่ะ